ข้างบ้านหนูอะไม่ใช่หรอ พอกแล้วสีผิวดีไหม เอาขมิ้นชันออกนะ ใส่ไพลแทน สีก็จะไม่เหลืองมาก พี่ที่พอกอ่ะ คุณพี่เอใสอ่ะพี่เอใสจะพอก ค่อนข้างเหลืองไปนิดนึง อืม เรียกว่าคุณเอใส คุณพี่ที่อยู่อาคาซ่าในโซเชียลแคมนะคะ พี่คนนั้นจะพอกสีค่อนข้างเหลืองไปนิดนึงอันนี้สีผิวไม่ค่อยเหลืองมากนะคะ จะค่อนข้างอย่างเงี้ยพอกทั้งตัว แต่ว่าผิวดีใช่ไหม ไม่ค่อยดีกับผิวฉัน จะต้องเรียกว่า ให้สีมาเรียนเท่ากันใช่ อ๋อ ไม่ค่อยมีปัญหาทางด้าน สีผิวไม่ใช่ ความรู้สึกหรอ อืมใช่เพราะว่า คุณพ่อ อดีตคุณพ่อเป็นคน จีน ใช่คนจีน คนพิษณุโลก ใช่แต่คุณพ่อคนปัจจุบันอะ จีนแท้ ใช่คือคุณพ่อคนที่สองของคุณแม่ อยู่มานานมาก ยี่สิบกว่าปีได้อะ อืม ทำอะไรกินกันดีอะ ทำอะไรกินกันดีวะ พ่อผิวมันก็ดีขึ้นนะ ลองพ่อดูสิฮัตโตะ ไม่เห็นบอกฉันเลยทำอะไรอยู่ ก็ใช่อะดิฉันเบื่ออยู่เข้าใจไหมนี่นี่แกว่าถ้าถ้าเราใส่ชุดแต่งงานอะแกว่าถ้าปิดหมดเลยจะสวยไหมดูดิถ้าปิดหมดเลยจะเป็นยังไง ไม่สวยหรอกจริงดิ ถ้าปิดหมดเลยก็สวยดีนะเป็นชุดจริงๆปะล่ะ เป็นแบบว่าเป็นกระดุมขึ้นมาอย่างเงี้ยติดตรงคอ สวยออกอะ ฉันพูดกับฮัตโตะอะ